เฮ้ยพวกเองนี่ อันนี้เป็นชีวิตจริงของคนกรุงเทพคนในเมืองเลยเว้ย เองเห็นไหมเนี่ย นี่โครงไก่นะเว้ย 3 ตัวเว้ย55 บาทเว้ยแล้วก็ผักนี่เว้ยผักนี่นี่เดี๋ยวให้เองดูเลยเว้ย นี่ อันนี้ มีพริกแกงด้วยนะเว้ย25 บาท อันนี้25 บาท มีมะเขือมีกะเพรา แล้วมันซื้อกะเพรามาทำไมวะเนี่ยแล้วนี่กะเพรา5 บาท อันนี้ก็เป็น30แล้วนะ30แล้วนี่เอ็งดูนี่ต้นหอมผักชีเว้ย10 บาทว่ะ ดูดิ มันร้อนเลยมันไม่โตเห็นไหมล่ะ10 บาทหัวไชเท้าหัวละ5 บาท นี่ลงตัวเป๊ะเลยนี่ดูดิอันนี้45 บาทอันนี้55นี่ชุดนี้100 บาทพอดีเลยเว้ย ทำอะไรกินดีวะ ลุงก็พูดเหมือนกันนะจริงๆมันล็อกสเปคมาแล้วเห็นไหมล่ะอย่างนี้มันก็ต้องแสดงว่าต้อง ต้มน้ำซุปต้มจืดอันนี้ก็ต้องเป็นแกงป่าหรือว่าแกงเผ็ดเพราะมันมีพริกแกงนะ เดี๋ยวเราไปทำดูดิ100มันจะได้เยอะขนาดไหน สวัสดีครับผมลุงเทียนพาล้อฮะวันนี้เดี๋ยวลุงก็มาลองเดี๋ยวมาทำเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบ พริกแกงเครื่องแบบแกงป่าแบบสำเร็จเลยมีผักมีพริกแกงมีพริกไทยอ่อนกระชาย อะไรต่ออะไรหลายอย่างเสร็จแล้วก็อันนี้เดี๋ยวมีหัวไชเท้าเดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราไปสับไก่ก่อนสับโครงไก่ด้วยโครงไก่นี่3 โครง55 บาทสมัยก่อนนี่โล20 บาท เดี๋ยวนี้ อย่างแพงอ่ะ ไปทำเลย อย่างแรกก็เอาไก่มาสับก่อนสิเฮ้ยนี่ครัวบ้านๆเลยเว้ยนี่ ปังกับให้ นี่ ตัดชิ้นพอคำนะเว้ย เอาวางก่อน เรียบร้อยเว้ยนี่อันนี้ลุงล้างเรียบร้อยแล้วนี่กลับมาเดี๋ยวไป ต้มน้ำซุปกัน นี่ลุงตั้งน้ำเดือดไว้แล้วนี่เสร็จแล้วเราก็เอาไก่นี่เราลงไปก่อนเลยนะยังไม่ต้องทำอะไรเลยต้มไปทั้งหมดเลยโครงไก่ทั้ง3 ตัว ใส่ลงไป เดี๋ยวมาแกงป่าอีกที ก็ นั่นอีกเรื่องก็คือ เราจะตุ๋นไก่ให้เปื่อยในหม้อน้ำซุปนี้เลย นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอารากผักชีอันน้อยนิดที่เรา ได้มา2 ต้นใส่ลงไปมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้แล้วก็นี่ ผงปรุงรสเป็นแบบชนิดก้อนอ่ะ ใส่ลงไป2 ก้อนก่อน นี่ เอาหาอีก เสร็จแล้วเดี๋ยว เราก็จะตุ๋นมันไปเรื่อยๆแล้วพอเดือดเดือดมามันมีฟองตรงเนี้ยเราก็ช้อนออก เสร็จแล้ว ค่อยไปปรุงกันต่อ ระหว่างรอไอ้ ไก่ของไก่ที่เราตุ๋นอยู่นี่เราก็มาจัดการเจ้าพวกนี้กัน รอไว้เลยแล้วเราจะได้ทำกับข้าว กันในคราวเดียวหรือ2เมนู อ้าวผักหั่นเสร็จแล้วอันนี้ไอ้มะเขือนี่ด้วยเองต้องเอาเกลือใส่ลงไปในน้ำละลายให้ ก่อนนะก่อนที่เองจะหั่นนะแล้วก็เอาน้ำมะเขือไปแช่เห็นไหมมันก็จะไม่ดำเห็นไหม เสร็จแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแกงป่าก็เป็นมีพริก ชี้ฟ้ามี พริกไทยอ่อนมะเขือพวงกระชายกระเทียมเอ้ยไม่ใช่ กะเพราแม่พูดผิดพูดถูกลิ้นพันอันนี้เครื่องต้มจืดไว้เดี๋ยวมีต้นหอมผักชีอยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นหัวไชเท้าเว้ย เดี๋ยวเราไป ต้มจืดก่อน ต้มน้ำซุปอ่ะน้ำซุปโครงไก่ นี่ตุ๋นไก่มาได้สักระยะแล้วก็นี่โครงไก่มันก็สุกแล้วมันก็เริ่มเปื่อยแล้วล่ะแต่นี่เราก็ตักแบ่งไงตักแบ่งก่อนนะตักแบ่งก่อน ออกมาเพื่อจะมาแกง นี่ตักออกมา ตักมาได้แล้วนี่เอามาทั้งน้ำเลยนะทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย วางไว้ เสร็จแล้วก็ ปรุงรสด้วยนี่ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสเว้ยนิดหน่อยเว้ยมือไม่นิ่ง เรื่องของความสุกของไก่นี่นะเว้ย ความสุกของไก่นี่แล้วแต่เองชอบเลยนะถ้าเองแบบอยากจะได้เปื่อยเลยเองก็ตุ๋นไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่หัวไชเท้าก็ตุ๋นไปมันก็จะเปื่อย เนื่องจากไก่เนี่ยมันสุกง่ายเว้ย แต่ก็ว่าเองจะแบบจะมีแบบ เหนียวเหนียวแล้วแต่เองแบบใส่ปั๊บ พอไก่สุกแล้วเองก็ ใส่หัวไชเท้าอะไรก็แล้วแต่เองอะแล้วก็ปรุงรสตามที่เองชอบเลย เสร็จแล้วก็นี่หัวไชเท้าของเราใส่ลงไปเพื่อจะ ให้มันตุ๋นให้มัน อีกสักพักหนึ่งเพื่อให้นุ่มอ่ะให้นุ่มอ่ะ เสร็จแล้วก็เป็นนานใช้ได้เว้ยต้มจืดหรือว่าซุปโครงไก่เว้ย อันนี้พอเองปรุงแล้วได้ที่แล้วนี่ ตอนนี้ไชเท้ามันก็เปื่อยนุ่มแล้วนะเว้ย นี่สังเกตง่ายเลยคือมันจะใสๆใช่ไหมมันจะใสๆคือแบบนุ่มแล้ว เราก็ใส่นี่ต้นหอมผักชีอันน้อยนิดของเราใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ปรุงสิ ยกปรุงออก เดี๋ยวไปทำแกงป่าต่อ ตั้งกระทะเสร็จแล้วก็ใส่ไก่กับน้ำสต๊อกลงไป ตุ๋นจนเดือดเลย การแกงป่านี่ที่ลุงรู้มาคือนิยามการแกงป่าของลุงนี่ก็คือใส่แบบน้ำเงี้ยตุ๋นลงไปเป็นแบบการตุ๋นเนื้อสัตว์ลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่น้ำปลาสมัยก่อนนะเว้ยสมัยก่อนที่พ่อบอก ก็คือใส่พริกแกงแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเพราะมันก็จะมีความหวานอยู่ตรงนี้แต่สมัยนี้เขาก็จะใส่เครื่องปรุงอะไรจิปาถะเอาไปทั่วเลย ถ้าจะให้แซ่บถึงใจนี่พอน้ำเดือดแล้วใส่พริกแกงลงไปเลย นี่แล้วก็ตุ๋นให้พริกแกงเครื่องแกงเนี่ยมันสุกตัวพริกแกงนะสุกก่อนนะก่อนที่เราจะใส่ผัก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานี่อย่าใส่เยอะนะประมาณสัก1 ช้อนโต๊ะนี่เพราะพริกแกงเราเค็มอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงกัน ชิมรสกันตอนหลัง ผงชูรสใส่ลงไปเว้ยมือไม่นิ่งแล้วก็ใส่มะเขือนี่ใส่มะเขือที่เราหั่นลงไป ใส่มะเขือไปก่อนอย่างแรกนะเว้ย เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือพวงกับ พริกไทยอ่อนลงไป นี่ใส่ลงไป พอเราปรุงรสได้ที่แล้วเผ็ดนำเค็มตามเลยนะเว้ยตามตำราของพริกแกงป่าเลยเว้ยที่เหลือนี่ใส่นี่กระชายกะเพรา พริก แดงใส่ลงไปเทโครมลงไป เคล้าให้เข้ากัน แซ่บเวอร์ แล้วก็ตักเสิร์ฟสิว่าดูที่ว่า102เมนูดูดีนี่ได้ตั้งเยอะเลยเว้ยตักเสิร์ฟ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันได้ขนาดไหน เอาเรียบร้อยเสร็จแล้วเว้ยเฮ้ยนี่ต้มจืดเว้ยร้อนว่ะนี่เรียบร้อยนะงบประมาณเว้ย100เอง100 กว่าบาทเว้ยมันไม่ร้อยเป๊ะนะเว้ยอันนี้แกงป่าเว้ยในสูตรของลุงเว้ยสุดยอด ก็คือลุงใส่ผงก้อนไปอีก2 ก้อน แล้วก็ผงปรุงรสอีกอะไรย่วนๆกันไปเลย เซตนี้120เว้ยนี่ยังมีนี่เป็นหม้อ นี่กินได้ เป็น2 มื้อ อย่างเย็นเนี่ยเหลือเช้าได้อีกหน่อยไปอุ่นนะเฮ้ยเก็บให้ดีเข้าตู้เย็นแล้วก็อุ่นยังได้ด้วย จริงๆลุงอยากจะนำเสนอ ให้เห็นว่าเนี่ย นี่คือการแบบ ทำจริงนะว่าในชีวิตจริงในชีวิตจริงของคนเราเลยมนุษย์เงินเดือนเว้ย ไม่ใช่ว่าโอ้โหไปซื้อวัตถุดิบมาดีๆบางทีก็ดูได้แต่ว่าความบันเทิงเว้ยแต่ทำจริงก็ไม่มีตังค์ซื้อไงไปซื้อเนื้อเอไฟโลหมื่น <laughs> ทำได้มั้ยนะมันก็ไม่ได้เว้ย คลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วย ลุงก็ไปก่อนด้วย ผม Uncle Tian Palao สวัสดีครับ ข้าวสวยร้อนๆนะข้าวยังไม่สุกแม่ ดูดิกำลังหุงอยู่ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย